สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะวันนี้นะคะพี่อีฟจะพาน้องๆนะคะไปเปิดกล่องกระเป๋าของขวัญนะต้อนรับเทศกาลปีใหม่หรือเปล่ามันเป็นของเล่นแล้วก็เหมือนกับขนมมาใหม่จากเซเว่นนะคะซื้อมาสองกระเป๋าค่ะนี่หน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นสีชมพูนะคะเขาเขียนว่า Princess Story Big One Group ของเซเว่นนะคะก็จะมีบอกว่าฟรีเครื่องประดับและของแถมมากมายเป็นข้าวโพดอบกรอบกลิ่นวานิลามิ้วตาบิ๊กก้านะคะด้านหลังก็จะมีรูปเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะที่สำคัญเราสามารถลุ้นเครื่องประดับได้ ยี่สิบสี่ แบบเลยนะแต่ว่าต้องลุ้นเอาว่าจะได้อะไรกันแน่มันฉีกยากพอสมควรค่ะโอ้ยเละ เรามาเปิดดูขนมกันก่อนเลยนะคะ โอ้ยหน้าตาของขนมนะก็จะเป็นข้าวโพดแบบนี้รสชาติน่าจะแบบเดิมๆที่เราเคยทานนะเดี๋ยวพี่จะลองทานให้ดู รสชาติของขนมก็อร่อยค่ะเป็นข้าวโพดข้าวโพดนะคะอันนี้ก็คือของเล่นนะที่เราได้นะอันแรกก็จะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์สามคนนะมีสโนไวท์อันนี้พี่อีฟก็เรียกไม่ถูกอะสีชมพูอะเนี่ยนางเงือกอะ <laughs> แล้วก็ชุดแดงนี่เรียกอะไรเนาะน้องๆรู้ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ได้นะนี่ค่ะแปะตู้เย็นพี่อีฟชอบนะเพราะว่ามันจะเป็นนูนๆแบบนี้ค่ะเห็นไหมมันจะเป็นนูนๆสวยดีส่วนอีกซองนึงเนี่ยมันจะเป็นสร้อยนะคะน่ารักมากเลยอะดูดิแล้วก็แหวนด้วยนี่เอาแกะออกมาเลย อ้าว อ้าว ยังไม่ทันเล่นเลยไอ้ลูกปัดตรงนี้มันหลุดไปแล้วเดี๋ยวพี่อีไปหาก่อนนะลูกปัดนะตอนแรกนึกว่าเป็นมุกใส่ตรงนี้นะคะต้องกดให้มันแน่นๆมันเด้งออกแบบนี้นะใส่เล่นๆได้นะแต่ใส่จริงจังไม่ได้นะมันจะดำสวยไหมคะน้องๆพี่ชอบนะน่ารักดีแล้วก็มีแหวนมาให้หนึ่งวงค่ะเดี๋ยวพี่อีฟจะลองใส่นะคะใส่ได้ไหมอะไม่ได้ได้แค่เนี้ย <laughs> วิใส่นิ้วก้อยได้ค่ะเก๋ๆต่อไปเราก็มาแกะอีกกล่องหนึ่งเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าได้อะไรมั่งเอ้ย ของที่ให้มาก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะมีที่ติดตู้เย็นหนึ่งชิ้นขนมหนึ่งห่อมีเหมือนกับสร้อยกับแหวนอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ติดตู้เย็นก็จะเป็นรูปนี้เลยใครรู้ชื่อมั่งพี่อิบนึกชื่อไม่ออกถ้ารู้ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าชื่ออะไรอีกห่อหนึ่งก็จะเป็นสร้อยกับแหวนเดี๋ยวมาแกะกันเลยแหวนก็จะเป็นแหวนวงเล็กๆแบบนี้นะคะมีเหมือนกับเป็นมุกหรือว่าเป็นอัญมณีสีแดงอยู่ด้านในพี่อีฟใส่ได้เฉพาะนิ้วก้อยเท่านั้นส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสร้อยแบบนี้เลยโดยส่วนตัวพี่อีฟชอบนะมันสวยดีเนี่ยเห็นปะ หัวใจสองอันประกบกันแบบนี้ค่ะเราก็สามารถใส่เล่นๆได้เนาะเป็นงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่สวยงามมากชอบมากแต่ว่าข้อเสียของสร้อยทั้งสองเส้นนี้นะคะคือเขาไม่มีกระดุมอะค่ะสำหรับปลดตะขออะพี่อีฟก็เลยไม่สามารถใส่ได้เห็นปะสำหรับเด็กคล้องหัวอย่างเดียวนะพี่อีฟหัวใหญ่เนี่ยก็เลยไม่สามารถจะใส่สร้อยสองเส้นนี้ได้ก็เลยต้องยกความโชคดีไปให้กับข้าวเค้กนะคะอดเลยมันน่ารักด้วยสิน้องๆเคยซื้อมาเล่นบ้างไหมเอ่ยแล้วก็เคยได้ของเล่นอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์บอกพี่อีฟหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า